เธอก็ไม่รู้ว่าชีวิตฉันต้องเดินไปทางไหน
เปิดอัลบั้มแบบสับแบบไม่เหมือนใครจริงๆสำหรับแบมแบมนะคะ ตอนนี้เรียกว่ายืนหนึ่งเลยเป็นนักร้องชาวไทยที่ก็โกอินเตอร์อีกคนหนึ่ง ซึ่งเราก็ตามเชียร์ล่าสุดอัลบั้มใหม่ของเขา Hometown ซึ่งเป็นอันรู้กันว่าพูดถึงบ้านเกิดประเทศไทย มีภาษาไทยในเพลงด้วย และเพลงแรกที่ปล่อยไปนะคะ ก็ไปแข่งเอวหวานกับไทม์ไทยใช่ไหม แต่ล่าสุดค่ะก็ไปเปิดตัวเพลงใหม่บนเวทีระดับโลก และก็น่าจะเป็น kpop ชาวไทยคนเดียวนะคะ ที่ได้ไปแสดงในเวทีครั้งประวัติศาสตร์ Grace for the World ค่ะ ที่จัตุรัสนะคะเซนต์ปีเตอร์สแควร์ที่รัฐวาติกัน ซึ่งฉากหลังของเวทีนั้นยิ่งใหญ่และมีมนต์ขลังมาก ๆ เพราะว่าเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ ซึ่งนี่เป็นคอนเสิร์ตพิเศษที่จัดขึ้นนะคะ จากแนวคิดของฟาเรลวิลเลียมส์นักร้องดังนั่นเอง อ่ะ ก็เชียร์แบมแบมนะคะ ก็แอดบอกเลยว่าการร้องภาษาไทยบนเวทีที่นครรัฐวาติกันนั้น โคตรจะเท่เลยนะเจ้าแบม